AP Tarot by MukMuay นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะกับเสียงนะคะ วันนี้มาทำคลิปเป็น pick a card ให้คุณเลือกนะคะ2 deck ด้วยกันนะคะ deck ที่1 <laughs> รีบเลย deck ที่2นะคะสำหรับคนโสดและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะอยู่ในทั้งสองกองนี้เลยนะคะ ดูให้ว่าสถานการณ์ความรักในอนาคตของคุณต่อจากนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ คนโสดแล้วก็ อันนี้คือกองที่2นะคะ อันนี้คือกองที่1นะ2นะคะ แล้วก็1เลือกไม่ทันกด pause ได้นะคะรบกวนอย่ากดข้ามโฆษณาค่ะ เป็นค่าครูให้กับทางช่องด้วยเนาะ ถ้าได้เยอะๆเราก็จะได้เอาเงินไปทำบุญด้วยนะคะ เป็นกุศลคุณก็จะได้บุญไปด้วยนะ โอเคมาค่ะ เริ่มเลยที่กองแรกนะคะ วันนี้ก็กลับมาร้อนอีกจนได้นะคะ นึกว่าจะเย็นแล้วนะ เย็นได้วันเดียวนะคะ เย็นได้วันที่23วันเดียว ค่ะมาดูกันนะคะว่า สำหรับคนที่เลือกกองแรก คนที่เลือกกองแรกมาดูกันว่า <coughs> คนโสดและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะคะ เราดูพลังงานคนโสดสถานการณ์ ในอนาคตคุณจะเป็นยังไงคนโสดก่อนเลย จะเป็นแบบสั้นๆนะคะเพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเปิดเลย7ไม้โอเค Eight of Pentacles กับ King คนโสดคุณมุ่งหน้าไปที่ตัวเองแล้วนะคะ มีเป้าหมายกับตัวเองชัดเจนนะคะแล้วก็ คุณไม่รอนะคะให้เขามาหยิบยื่นหรือใครมาหยิบยื่นโอกาสหรือความรักให้คุณอีกแล้ว Eight of Pentacles ไม่รอใครมาง้อไม่ไปง้อใครนะคะแล้วก็มีกำแพงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่พลังงานคนโสดแล้วก็มุ่งมั่นไปกับตัวเองเป็น King of Wands นะคะไปอยู่คนเดียวทำอะไร ด้วยตัวคนเดียวนะคะไปไฟไปบุกตะลุย หาเป้าหมายให้กับตัวเองใหม่ นะคะ นี่คือพลังงานคนโสดนี่ไง King of Cups คุณไม่สนใจคุณอาจจะเคยดีลคนโสดพลังงานมันขึ้นมาแบบนี้นะคะNine of Cups กับหัวนะคะ Chariot แล้วก็สี่ดาบนะคุณไม่ได้สนใจคุณอาจจะเคยนะก่อนที่คุณจะโสดคุณอาจจะเคยดีลกับชาวต่างชาติหรือคนไกลคนในเครื่องแบบทหารตำรวจวิศวกรอะไรก็แล้วแต่นะคะนักบินอะไรก็แล้วแต่หรือคนที่ มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ในการทำงานของเขานะ เป็นคนที่อยู่ไกลนะคะคนที่อยู่ไกล คนที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยติดต่อกันมาเป็นเวลานานนะคะ เพราะมีFour of Swords กับหัว Reverse นะ เพราะฉะนั้นคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้ รอแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเหมือนเดิมกับคนคนนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นหน้า Nine of Cups กับหัว Reverse คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รักเขาแล้วอะนะคะเขาอาจจะทำอะไรบางอย่าง หรือว่าปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันจบไปแบบเงียบๆ ตายไปเงียบๆ หรือเขามีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นานาประการ แต่คุณไม่เอาแล้ว คุณ พลังงานคนโสดชัดเจนมากว่าคุณไม่เอาคนคนนี้นะคะ โอเค สถานการณ์คุณว่าเป็นอย่างนี้ คุณจะตัดสินใจทำอะไรทุกอย่างเพื่อตัวเอง แล้วสร้างกำแพงขึ้นมาอย่างชัดเจน นี่คือคนที่เลือกกล่องที่หนึ่ง คราวนี้มาดูพลังงานของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็น Devil ขึ้นมาเลยนะคะ Six of Wands ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามีการแบบหลงไหล crazy กันนะคะ มี passion ต่อกันนะคะ คุณยังยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนกับเขาคนนี้ เขาคนนี้ที่คุณดีอาจจะเป็นชาวราศีมังกร ราศีธาตุไฟ ราศีเมถุน นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะ หรือระวังให้ดีถ้าเกิดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระวังว่าถ้าเกิดคุณยังไม่เจอเหตุการณ์นี้อนาคตคนคนนี้ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณเนี่ยจะดึงมือที่สามเข้ามานะคะ ระวังให้ดีนะคะ คุณอยู่กับคนคนนี้ toxic มากเลย The World กลับหัวนะคะไม่มีความ ถ้าถามว่าคุณจะได้ไปต่อกับคนคนนี้ไหมแล้วก็จะมีcommitment เขาจะเอาคุณเป็นตัวจริงไหมไม่นะคะไพ่กลับมา ไพ่กลับหัวนะคะไม่ใช่ไพ่กลับมา Three of Pentacles กลับหัวนะคะ The World กลับหัว รักแค่ไหนก็ไม่ได้ครอบครองกับคนคนนี้และไม่ได้ลงเอยกับคนคนนี้นะคะเพราะว่ามีแต่ความลุ่มหลงเห็นไหม นะคะเห็นไหม King of Pentacles ก็ยังกลับหัวคนคนนี้เป็นคนใจโลเล นะคะ King Pentacle นี่เป็นหมายถึงถ้าเกิด upright เนี่ยมันหมายถึงคนที่มีความหนักแน่นคนที่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะคนที่มั่นคง นะคะในจิตใจแต่มัน reverse คิดดูมันกลับหัวแสดงว่าคนคนนี้ใครก็ได้นะคะ ไม่เหมือนเพลงนั้นนะที่แบบ แค่ใครก็ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ใครก็ได้แต่คนคนนี้ใครก็ได้นะเขาเป็นคนที่เสพติดเรื่องอาจจะเรื่องนั้นนะ เสพติด เรื่องรูปรสกลิ่นเสียงนะมากไปหน่อยไม่มากไปหน่อยละมากเลยนะคะคนคนนี้มั่นใจในตัวเองด้วยว่าเขามีดีและเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่จริงใจจริงจังกับคุณนะนี่คือความสัมพันธ์ของคนไม่ชัดเจนกล่องที่หนึ่งนะคะโอเค ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จะดูว่าแล้วคุณจะทำยังไงนะคะ อันนี้ให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกองที่หนึ่งนะ แล้วคุณจะไพ่อยากจะให้คุณตัดสินใจยังไง Nine of Wands เนี่ยเห็นไหมให้คุณดูแลตัวเอง นะ ให้คุณออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง การเดินทาง Chariot ตรงนี้หมายถึงว่าคุณจะต้องทำเพื่อตัวเอง นะคะ คุณจะต้องขยันหันมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณจะไม่พบความสุข The Sun อาจจะมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีลูกมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ อาจจะเป็นปัญหา นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ทำให้คุณกับเขาจะต้อง หันหลังเดินออก และไม่สามารถตัดสินใจทำให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนได้ก็เป็นไปได้นะ เขาบอกว่าอย่ากลับไป กับความรักครั้งเก่า คนรักเก่าของคุณอาจจะเป็นชาวสเตรงราศีสิงห์ก็ได้ คุณจะต้องไพ่แนะนำก็คือกลับมาใช้ชีวิตโสดอีกครั้งนะคะ แล้วก็มาทำเพื่อตัวเอง8เหรียญแล้วก็สเตรงเกิดขึ้นเนี่ย รับรอง คุณในอนาคตความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจะกลับมาเข้มแข็งแล้วก็มาเป็นคนโสดอีกครั้งหนึ่ง และคุณก็จะไม่เอา คนคนนี้นะคะ เพราะว่ามีสี่ถ้วยเกิดขึ้นนะ นี่คือกองที่1นะคะ คนโสดและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดี๋ยวเราไปต่อที่กองที่2ค่ะ ขอบคุณค่ะ